คลิปนี้เราก็จะมาจัดอันดับ top ห้า นักเตะที่มีค่าพลังความเร็วการวิ่ง ที่เร็วที่สุดในตำแหน่ง อยากเติมเกมแต่ไม่รู้จะเติมที่ไหน เรามีร้านมาแนะนำเพจ MARU SHOP มีผู้ติดตามมากกว่าแสนคน การันตีความปลอดภัย ไม่โดน refund ถูกกว่าเติมเองแน่นอน มี rate หลายราคาให้เราเลือก ลดราคาจัดเต็ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครสนใจกดลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ แล้วอย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ เราก็มาเจอกันอีกแล้ว คลิปนี้เราก็จะมาจัดอันดับ top ห้า นักเตะที่มีค่าพลังความเร็วการวิ่ง ที่เร็วที่สุดในตำแหน่ง LW และ RW กันนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับว่าใน ห้า อันดับนี้จะมีใครกันบ้างนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะนำค่าพลังมาบวกกับ skill boost ยังไม่รวมกับการ train ตัว การอัพตัวนะครับ คลิปนี้ก็เป็นเพียงการนำค่าพลังมาจัดอันดับ ส่วนนักเตะตัวไหนจะน่าใช้หรือไม่น่าใช้ ก็ขึ้นอยู่กับทุกคนไปตัดสินใจเลือกใช้นักเตะกันนะครับ แล้วก็มาอัปเดตในเรื่องของความเร็วการวิ่งหรือว่า speed ไปกันบ้างนะครับ เพราะว่านักเตะตัวตึงได้เข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับ ไปครับ เราก็ไปดูกันว่า ห้า อันดับนี้จะมีใครบ้าง เราไปเริ่มกันที่ตำแหน่ง LW อันดับที่ ห้า ก่อนเลยนะฮะ อันดับที่ ห้า ตกเป็นของ เอ็มบัปเป้ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสอง สัญชาติฝรั่งเศส มีค่าพลังความเร็วการวิ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด skill boost ความเร็ว มีการบวกค่าพลังความเร็วการวิ่ง บวก skill boost เลเวล ยี่สิบ เอ็มบัปเป้ก็จะมีความเร็วการวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เลยนะฮะ ความเร็วการวิ่งติดอันดับที่ ห้า เลยนะครับสำหรับร่าง ที โอ ที วาย นะฮะ ไปครับ แล้วก็ไปดูอันดับที่ สี่ อันดับที่ สี่ ตกเป็นของ กิตเตียน เตโย โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเก้า สัญชาติสเปน มีค่าพลังความเร็วการวิ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ skill boost ความเร็ว มีการบวกค่าพลังความเร็วการวิ่ง บวก skill boost เลเวล ยี่สิบ เตโยก็จะมีความเร็วการวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เลยนะครับ ก็สำหรับเตโยก็คว้าอันดับที่ สี่ ไปนะครับ ในเรื่องของความเร็วการวิ่ง ไปครับ แล้วก็ไปดูอันดับที่ สาม อันดับที่ สาม มีทั้งหมด สอง ตัวเลยนะฮะ เราไปเริ่มกันที่อันดับที่ สาม ตัวที่ หนึ่ง ตกเป็นของ อันซูฟาติ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสอง สัญชาติสเปน มีค่าพลังความเร็วการวิ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง skill boost ความเร็ว มีการบวกค่าพลังความเร็วการวิ่ง บวก skill boost เลเวล ยี่สิบ ฟาติก็จะมีค่าพลังความเร็วการวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เลยนะฮะ ก็ฟาติก็ได้คว้าอันดับที่ สาม ไปเป็นตัวที่ หนึ่ง เลยนะฮะ ไปครับ เราก็ไปดูอันดับที่ สาม ตัวที่ สอง ตกเป็นของ อองลี โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า สัญชาติฝรั่งเศส มีค่าพลังความเร็วการวิ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง skill boost ความเร็ว มีการบวกค่าพลังความเร็วการวิ่ง บวก skill boost เลเวล ยี่สิบ อองลีก็จะมีความเร็วการวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เลยนะครับ ก็ร่างนี้ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ความเร็วการวิ่ง ไปครับ แล้วก็ไปดูอันดับที่ สอง อันดับที่สองตกเป็นของ วินิซิอุส โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสี่ สัญชาติบราซิล มีค่าพลังความเร็วการวิ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม skill boost ความเร็ว มีการบวกค่าพลังความเร็วการวิ่ง บวก skill boost เลเวล ยี่สิบ วินิก็จะมีความเร็วการวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่วิ่งเร็วเลยนะครับสำหรับวินิร่าง ยู ซี แอล นะฮะ ไปครับ แล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่งกันแล้วนะครับ อันดับที่หนึ่งก็มีสองตัวเลยนะครับ ไปเริ่มกันที่อันดับที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งตกเป็นของ ลาเฟล เลอา โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสี่ สัญชาติโปรตุเกส มีค่าพลังความเร็วการวิ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ skill boost ความเร็ว มีการบวกค่าพลังความเร็วการวิ่ง บวก skill boost เลเวล ยี่สิบ ลาเฟลก็จะมีความเร็วการวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เลยนะครับ ร่างนี้ถือว่าความเร็วการวิ่งเร็วที่สุดในตำแหน่ง LW เลยนะครับ ไปครับ แล้วก็ไปดูอันดับที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตกเป็นของ จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะฮะ อองลี โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด สัญชาติฝรั่งเศส มีค่าพลังความเร็วการวิ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ skill boost ความเร็ว มีการบวกค่าพลังความเร็วการวิ่ง บวก skill boost เลเวล ยี่สิบ อองลีก็จะมีความเร็วการวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เลยนะครับ ก็เป็นตัวที่เพิ่งเข้ามานะครับสำหรับอองลี ก็ได้คว้าอันดับที่หนึ่งไปแล้วนะฮะในเรื่องของความเร็วการวิ่ง ไปครับ แล้วก็ไปดูตำแหน่ง RW กันนะครับ แล้วก็มาเริ่มกันที่อันดับที่ห้าเลยนะครับ ตำแหน่ง RW ตกเป็นของ ซานเชส โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด สัญชาติชิลี มีค่าพลังความเร็วการวิ่ง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด skill boost ความเร็ว มีการบวกค่าพลังความเร็วการวิ่ง บวก skill boost เลเวล ยี่สิบ ซันเชสก็จะมีค่าพลังความเร็วการวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก เลยนะครับ ก็ตัวนี้ยังถือว่าวิ่งเร็วอยู่เหมือนกันนะครับ ติดอันดับที่ห้าเลยนะฮะสำหรับซันเชสไปครับ แล้วก็ไปดูอันดับที่สี่ อันดับที่สี่ก็มีสองตัวเลยนะครับ ไปเริ่มกันที่อันดับที่สี่ ตัวที่หนึ่ง ตกเป็นของ ตัวนี้ความเร็วก็ยังน่าใช้อยู่เหมือนกันนะครับ เดมเบเล่ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสาม สัญชาติฝรั่งเศส มีค่าพลังความเร็วการวิ่ง หนึ่งร้อยสามสิบสาม skill boost ความเร็ว มีการบวกค่าพลังความเร็วการวิ่ง บวก skill boost เลเวล ยี่สิบ เดมเบเล่ก็จะมีค่าพลังความเร็วการวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เลยนะครับ ก็สำหรับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสาม ก็ยังวิ่งติดอันดับที่สี่เลยนะฮะ ในเรื่องของความเร็วการวิ่ง ถือว่าวิ่งเร็วมากๆเลยนะครับ เดมเบเล่ร่างนี้ เราก็ไปดูอันดับที่สี่ ตัวที่สอง ตกเป็นของ อาดาม่า โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบ สัญชาติสเปน มีค่าพลังความเร็วการวิ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด skill boost การควบคุมบอล ไม่มีการบวกค่าพลังความเร็วการวิ่ง ก็สำหรับอาดาม่าก็ได้คว้าอันดับที่สี่ไปเป็นตัวที่สองนะครับ นี่ขนาดค่าพลังยังไม่ได้บวกกับ skill boost นะครับ ถือว่าเอาเรื่องนะฮะตัวนี้ แต่ก็ โอ วี อาร์ แค่หนึ่งร้อยสิบนะครับ แต่ก็ยังพอไหวนะฮะสำหรับอาดาม่า ไปครับ เราก็ไปดูอันดับที่สาม อันดับที่สาม ตกเป็นของ อโอไวรัน โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบหก สัญชาติซาอุดิอาระเบีย มีค่าพลังความเร็วการวิ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า skill boost ความว่องไว ไม่มีการบวกค่าพลังความเร็วการวิ่งนะครับ ก็สำหรับโอไวรันก็มีความเร็วการวิ่งถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับ การเร่งความเร็วก็ดีด้วยนะฮะสำหรับโอไวรันร่างนี้นะฮะ แล้วก็ไปดูอันดับที่สอง อันดับที่สองมีทั้งหมด สาม ตัวเลยนะครับ ไปเริ่มกันที่อันดับที่สองตัวที่หนึ่งตกเป็นของ ลงไปลึกเหมือนกันนะครับ กาเซีย โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้า สัญชาติโตเบโก มีค่าพลังความเร็วการวิ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด skill boost ความเร็ว มีการบวกค่าพลังความเร็วการวิ่ง บวก skill boost เลเวล ยี่สิบ กาเซียก็จะมีความเร็วการวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก เลยนะครับ ก็ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้า ก็ยังวิ่งเร็วอยู่นะครับสำหรับกาเซียนะฮะ ไปครับเราก็ไปดูอันดับที่สอง ตัวที่สอง ตกเป็นของ กาลินชา โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด สัญชาติบราซิล มีค่าพลังความเร็วการวิ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด skill boost ความเร็ว มีการบวกค่าพลังความเร็วการวิ่ง บวก skill boost เลเวล ยี่สิบ กาลินชาก็จะมีความเร็วการวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่มีความเร็วการวิ่งที่ดีเลยนะครับ แต่การเร่งความเร็วก็ช้านิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับช้ามากนะฮะสำหรับกาลินชา ไปครับ แล้วก็ไปดูอันดับที่สอง ตัวที่สาม ตกเป็นของลูคัส มัวล่า โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบ สัญชาติบราซิล มีค่าพลังความเร็วการวิ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบหก skill boost การเลี้ยงลูก มีการบวกค่าพลังความเร็วการวิ่ง บวก skill boost เลเวล ยี่สิบ มัวล่าก็จะมีความเร็วการวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก เลยนะครับ ก็สำหรับมัวล่าร่างนี้มีความเร็วการวิ่งที่ดีเลยนะครับ มัวล่าร่างนี้ก็ได้คว้าอันดับที่สองไปเป็นตัวที่สามนะฮะ ไปครับ เราก็มาถึงอันดับที่หนึ่งกันแล้วนะครับ ไปดูกันครับว่าอันดับที่หนึ่งจะเป็นใคร อันดับที่หนึ่งตกเป็นของ วอลคอร์ส โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด สัญชาติอังกฤษ มีค่าพลังความเร็วการวิ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบหก skill boost ความเร็ว มีการบวกค่าพลังความเร็วการวิ่ง บวก skill boost เลเวล ยี่สิบ วอลคอร์สก็จะมีความเร็วการวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เลยนะครับโหถือว่าวิ่งเร็วมากๆเลยนะครับ วอลคอร์สร่างนี้ วอลคอร์สวิ่งถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เลยนะครับ อันดับที่สองก็วิ่งแค่ หนึ่งร้อยหกสิบหก เองนะครับ ก็สำหรับวอลคอร์สก็ได้คว้าอันดับที่หนึ่งในเรื่องของความเร็วการวิ่ง หรือว่า speed ปลายที่เร็วที่สุดในตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปการจัดอันดับ top ห้า นักเตะที่มีค่าพลังความเร็วการวิ่ง หรือว่า speed ปลายที่เร็วที่สุดในตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู และ อาร์ ดับเบิลยู ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคลิปหน้าอยากให้ทำตำแหน่งไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลย ถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า ครับผม